สวัสดีครับท่านผู้ชมผม MrMoo Channel ครับผมวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมากู้นะครับกู้ Messenger Facebook นะครับที่เราลบทิ้งไปแล้วนั่นเองนะครับผมโดยไม่ต้องสำรองข้อมูลอะไรไว้เลยนะครับจะมีวิธีการขั้นตอนการทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนที่จะไปทำนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
โอเคครับผมท่านผู้ชมอตอนนี้นะครับเราอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราแล้วครับแต่ว่าผมเอาแท็บเล็ตทำนะครับเข้าไปที่ Facebook ของเราเลยครับโอเคโอ้โหใครเนี่ย <laughs> ก็ให้เรามาที่ ขีดสามขีดตรงนี้นะครับเข้าไปเลย อ่าแล้วก็มาที่คำว่าตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับผมอ่าโอเคครับกดเลย ทีนี้ก็ให้เรามาที่คำว่าตั้งค่านะครับ อ่า กดไปเลยครับตั้งค่าคือการกู้นะครับการกู้เฟซกู้แชท Facebook Messenger เนี่ยครับก็อันดับแรกเลยเราต้องมีคือหนึ่ง อี เอส ไฟล์นะครับตัวที่ดาวน์โหลดไฟล์ เขาเรียกว่าอะไรตัวเก็บไฟล์นะครับ อี เอส อี เอส ไฟล์ผมชอบใช้ตัวนี้ครับมันใช้ดีก็ถ้าใครยังไม่มี แอปตัวนี้ครับเดี๋ยวไปดาวน์โหลดมาไว้เลยถ้าใครยังดาวน์โหลดไม่เป็นเดี๋ยวผมเอาใส่ ตัว ไอ ไว้ให้นะครับผมโอเค ก็ให้เรามาที่นะครับ ดาวน์โหลดข้อมูลของคุณนะครับผมตรงนี้เลยดาวน์โหลดข้อมูลของคุณนะครับตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับฟึ่งอ่ะตอนนี้ครับมาถึงตรงนี้แล้วมันก็จะ ติ๊กให้เราหมดทุกตัวเลยเห็นไหมครับติ๊กมันจะติ๊กให้เราหมดทุกข้อเลยเห็นไหมครับเห็นไหมตรงนี้นะ ก็ให้เรามากดตรงนี้ครับยกเลิกทั้งหมดนะครับก็ให้เรากดยกเลิกทั้งหมดนะครับปึ้ง มาเอาเฉพาะข้อความที่เราต้องการกู้นะครับตรงนี้นะครับ อ่าข้อความนะเห็นไหมฮะข้อความเห็นไหมครับ ก็ให้เราติ๊กอันเดียวนะครับผมติ๊กแค่ข้อความ Messenger นะครับ โอเคเมื่อเราติ๊กแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับก็ข้อมูลตรงนี้นะครับไม่ต้องปรับแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับอ่าให้เราจำตรงนี้ไว้นะครับฟังดีๆนะครับให้เราจำตรงนี้ นี่ครับ เอช ที เอ็ม แอล นะครับเป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับผมอ่าค่อยๆดูไปทีละขั้นนะครับอย่ากอข้ามอย่าอย่าอย่ารีข้ามนะครับผมค่อยๆดูไปเดี๋ยวจะหาว่าโอ้พี่ผมทำตามพี่แล้วทำไมไม่ได้นะครับผมโหลดมาแล้วไปแตกไฟล์บางพี่ดูไม่ได้เป็นอืมเดี๋ยวก็มีแบบนี้เกิดขึ้นนะครับต้องดูไปทีละขั้นตอนโอเคครับไปเลยครับทีนี้นะครับให้เราอ่าสมมติเราติ๊กตรงนี้แล้วใช่ไหมครับเราติ๊กข้อความแล้วนะ ก็ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยก็ให้เรามาติ๊กคำว่าสร้างไฟล์ตรงนี้นะครับ อ่ากดเลย เอาละทีนี้สร้างไฟล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราสร้างไฟล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วมีสำเนาเห็นไหมครับตรงนี้นะครับให้เรารอนะครับกดขึ้นมาถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้แล้วให้เรารอนะครับผมรอประมาณห้านาทีมั้งครับประมาณนี้แหละผมเคยรออยู่ประมาณห้านาทีแล้วมันก็จะมีแจ้งเตือนไปที่รูปกระดิ่งที่ หน้า Facebook เรานะครับผมก็รอไปสักพักครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ผมรอมาประมาณสักพักประมาณห้านาทีครับผมผมคือผมนั่งรอแล้วผมตัดมาถึงตรงนี้เลยนะครับทุกคนต้องต้องรอนะครับโอเคนะครับอย่าอย่าใจร้อนถ้ามันยังไม่เด้งมาให้ทุกคนออกจากแอป Facebook แบบนี้รูดทิ้งแล้วก็เข้ามาในแอปใหม่นะครับผมนะโอเคครับก็ไปดูเลย ก็ให้เรามาที่นี่ครับตรงแจ้งเตือนตรงสั่นกระดิ่งตรงนี้นะครับกดเลยตึงอ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ไฟล์ข้อมูล Facebook ของคุณพร้อมดาวน์โหลดแล้วนะครับผมก็ให้เรากดไปตรงนี้เลยกดตุ้งเอาละทีนี้มาถึงตรงนี้นะครับมันก็มีสำเนาอยู่หนึ่งอันนะครับมันก็จะให้เราดาวน์โหลดนะครับตรงนี้เลยนะครับก็ให้เราทำการกดดาวน์โหลดนะครับกดเลยนะฮะ กึ๊บ อ่ามันก็จะเด้งไป ก็ไปตามมันเลยโอเคมันก็จะให้ใส่รหัส Facebook ของเรานะครับของผมเป็นแบบนี้นะถ้าถ้าของทุกคนเด้งมาเป็นหน้า Facebook เลยก็ก็ดีไปนะครับแต่มันให้ผมใส่ อ่ามันก็จะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดไหมครับกำลังดาวน์โหลดนะเมื่อกี้อ่านี่มันกำลังดาวน์โหลดครับผม โอเคดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ให้เราลองกดไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับกดเลย ถ้าเรายังไม่อยากกดตรงนี้นะครับให้เราออกจากอ่า Facebook ไปก่อนนะครับ ออกไปก่อนนะครับก็ให้เราเข้ามาที่นี่ครับ อี เอส File นะครับ อี เอส File Explorer นะครับผมกดเลยครับผม อ่าครับทีนี้ครับเมื่อสักครู่เห็นไหมครับตัวนี้มันโหลดมาแล้วหนึ่งโฟลเดอร์อ่าจากดาวน์โหลดเห็นไหมครับก็อ่าก็ให้เราทำการนะครับไปที่ตรงนี้นะครับ นี่เลยกดเข้าไปปึ้งแล้วก็มาที่คำว่าดาวน์โหลดครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีดาวน์โหลดครับให้เรากดเข้าไปเลยสังเกตไหมครับคำว่า Facebook นะครับตรงนี้นะครับ อ่ามันจะเป็นรูปซิปอยู่นะครับให้เราไปทำการแตกไฟล์นะครับผมก็ให้เรานะครับกดค้างไว้ตรงนี้นะครับ ให้ทำให้ทำการกดค้างไว้นะครับกดค้างไว้เลยเพื่อจะแตกไฟล์ครับอ่ามันขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับมันจะขึ้นติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้นะครับให้เรามาดูตรงนี้นะครับอ่าตรงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับจุดสามจุดนะครับตรงเพิ่มเติมนะครับกดขึ้นมาเลยก็ให้เราให้เรากดคำว่าแตกไฟล์ไปที่นะครับตรงนี้นะครับ กดแตกไฟล์เลย ปุ้ง ก็กดตกลงเลยครับ ตกลง อ่ารอมันแตกไฟล์สักครู่นะครับ ตูแดวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยมันจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับเป็นแฟ้มที่ไม่มีซิปรูดนะครับผมก็คือพร้อมที่จะเปิดแล้วครับก็ให้เรากดเข้าไปข้างในเลยครับกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับกดเลยตุ้ง อ่ะทีนี้ก็ให้เราทำการกดตรงนี้ครับ Messenger นะครับผมกดเลยครับ เอาละทีนี้เราจะดูอะไรนะครับผมคือเราดาวน์โหลดมาเนี่ยเราจะดูแชทใช่ไหมครับให้เราเข้ามาที่คำว่า inbox นะครับผม อ่า inbox เห็นไหมฮะ inbox ก็คือแชทกันนะแชท inbox กดเข้าไปใน inbox เลยทั้งหมดนี้ก็คือรายชื่อนะครับคนที่ inbox มาหาเราแชทกันนั่นแหละครับอ่าเดี๋ยวผมจะหาเลื่อนหาเลื่อนหาชื่อคนที่รู้จักแล้วกันนะครับอ่ะวินัยสายสอนนะครับวินัยนี่เป็น เป็นเพื่อนรุ่นน้องที่ทำงานผมนะครับวินัยนะครับก็ผมจะกดเข้าไปดูครับ ปุ้งถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ก็คือ photo ก็คือรูปภาพนะครับที่เขาส่งมาอันนี้ก็คือแชทนะครับจำไว้นะครับดูดีๆครับ ถ้าเราจะดูรูปภาพที่เขาส่งมาให้เรากด photo เลยปุ้ง เห็นไหมฮะรูปภาพขึ้นมาเพียบเลยเห็นไหมฮะดูสิมันรูปภาพอะไรเนี่ยโอ้โหวินัยโอเคดูภาพแล้วใช่ไหมครับทีนี้ เราก็มาดูข้อความกันเลยนะครับกดเลยปุ้ง อ่าเห็นไหมครับ ทุกคนจำได้ไหมครับตอนที่เราจะดาวน์โหลดตอนอยู่หน้า Facebook นะครับมันจะขึ้นว่าให้ดาวน์โหลดนี่ครับ เป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ตรงนี้นะครับให้ติ๊กตรงนี้เท่านั้นนะครับ ให้ติ๊กตรงนี้เท่านั้นนะ มันถึงจะขึ้นมาให้ ถ้าเราไปติ๊กตรงนี้พวกเอ่อ อี เอส ไฟล์ Google Chrome อินเทอร์เน็ตมันจะดูไม่ได้นะครับมันจะเป็นภาษาต่างดาวมนุษย์ต่างดาวไปเลยครับดูไม่ได้นะครับให้เรากดตรงนี้นะครับบรรทัดแรกนะครับตรงนี้เลย อ่า กดปุ๊บดูในโปรแกรมนี้เสมอก็ได้หรือว่าจะเวลานี้เท่าอ่าแค่เวลานี้ก็ได้นะครับผมก็เสมอไปเลยก็แล้วกัน ฟึ่มอ่ามันก็จะโหลดขึ้นมาแล้วครับเป็นแชทของเรากับเพื่อนที่เราแชทกันนะครับผมเห็นไหมฮะวินัยก็ถามผมว่ารหัสอีหยังรหัสหยังนะครับผมผมก็หัวเราะไปห้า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 เห็นไหมครับ ก็เอารหัสมายืมแป๊บพี่ผมก็บอกว่าเอารหัสมายืมแป๊บมันเป็นรหัสเกมนะครับกำลังเล่นเกมกันอยู่ตอนนั้นนะครับน่าจะเป็นฟีฟ่าออนไลน์นี่แหละแล้วก็นะครับสราวุธส่งที่อยู่วินัยก็ส่งรูปภาพวินัยก็โทรหาผม คุณไม่รับสายจากวินัยอ่าก็เลื่อนดูครับ เห็นไหมฮะ รอล็อกเกอร์อยู่เด้อเอ่อรออยู่ล็อกเกอร์เด้อไปทำงานกันครับรอกันอยู่ห้องล็อกเกอร์อะไรประมาณนี้ครับอ่าก็ลองไปดูคนอื่นลองดูครับก็กลับคืนนี้ครับรายชื่อนี่ครับเป็นรายชื่อคนที่แชทนะครับตรงนี้นะครับเป็นรายชื่อคนที่แชทนะครับณัฐพงษ์พรเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย ก็ดูลองดูรูปภาพครับ อ่านี่ก็จะเป็นรูปภาพที่ว่าแชทกันนะครับ เป็น เป็นผลิตภัณฑ์ ฉีดบำรุงเส้นผมนะให้ผมเกิดขึ้นมานะครับผมก็ลองดูแชทครับ จะดูได้ไหม ปึ้ง อ่าเห็นไหมครับ แชทก็จะขึ้นมาเพียบเลยครับคือการดาวน์โหลดไฟล์นะครับการดาวน์โหลด ข้อความ Messenger นะครับผมไม่สามารถไปดูได้ใน Messenger ของ Facebook นะครับเราโหลดมาแล้วเราต้องดูใน อี เอส ไฟล์เท่านั้นมาแตกไฟล์ดูในอีกโปรแกรมหนึ่งโอเคไหมครับพี่แกก็ถามว่าเป็นไงบ้างนะครับพี่ก็ส่งที่อยู่ไป เอาคำพูดผมไปโพสต์ต่อได้เลยครับประมาณว่าแกอยากให้ผมขายของนะครับเอาไปต่อยอดได้อ่า ก็เลื่อนลงมา ผมก็บอกครับ โกหกคนอื่นมันบาปแกก็บอกว่าเพราะเราไม่ได้โกหกเขา <laughs> พี่ก็บอกว่าครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สรุปแล้วก็คือกู้ได้นะครับผมทำตามที่ผมบอกเลยนะครับที่สำคัญครับอย่ากดข้ามวิดีโอให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าโอ้พี่ทำตามพี่แล้วไม่ได้อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้มาคอมเมนต์เต็มเลยนะครับถ้าทำตามนี้ได้แน่นอนนะครับผมโอเคนะครับโอเคครับผมทุกคนสำหรับวิธีการกู้แชท Messenger นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับหรือถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง MrMoo นะครับเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้คงลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ